เราก็มาถึงฝั่งลาวแล้วนะคะ รถบรรทุกเขาก็ขับขึ้นเรือบักค่ะ ข้ามมาฝั่งลาวแล้ว รถบรรทุกส่งของมาจากฝั่งไทยนะคะ เรือหาปลา ฝั่งไทยอยู่ตรงโน้นค่ะที่เราข้ามมา ตรงหลังคาเนอะ รถลาวเขาก็ไปเที่ยวมา ขึ้นเรือบักมาแล้วนะคะ ทยอยขับขึ้นมาแล้ว เรือเล็กมาก็จะมาจอดตรงนั้นให้คนลงนะคะ ตรงหลังคามุงตรงนี้ ลงแล้วเราก็เดินขึ้นมา เดินขึ้นมา แล้วเราก็จะไปสแตมป์บัตรอยู่ตรงนู้นไกลๆนู้น สามล้อลาวรอรับคน